ทำไมพี่ต้องหันมาทางนี้น้องไม่เห็นเลย
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
น้องหันหน้าไปทางนี้
ใช่ใช่ เสื้อเธอสีเดียวกับกล่องไง น้องไม่เห็น น้องหาอยู่ในนี้เลยนะไอ้ พี่บอสเจ็บ เพียงเพียงพี่บอสเลยพี่บอสเจ็บเอา เพียงเพียงเลยพี่บอสเจ็บ ขอโทษพี่บอสเลย ขอโทษพี่บอสเลย
อาจารย์
คิดว่านะปลาโกยโกรธก่อน
เฮ้ย เอ้ยไหน
อยู่ไหนก็ พี่บอสอยู่ พี่บอสอยู่ไหน พี่บอสอยู่ไหน
น้องพาน้องหันหน้าไปทางนี้หน่อยดิ